สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธของ
Triumph ค่ะ
ภายในงาน Motor Expo 2024 ค่ะ ซึ่งในปีนี้เรามีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นการเผยโฉมครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ
เราไม่ได้มาเพียงแค่รุ่นเดียวนะคะ เพราะว่ามาด้วยกันถึง 2 รุ่นนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมีผู้รู้ละกันมาบอกเล่าให้ฟังว่า
ถูกต้อง
2 รุ่นนี้เนี่ยเขามีอะไรพิเศษกันบ้างนะคะ ต้อนรับเลยกับคุณตั้มค่ะ
เย้ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดีค
ะ
ะ
รับ สวัสดีครับ
นี่หมิวทราบมาว่าเปิดตัว 2 รุ่นด้วยกันค่ะพี่ตั้มแนะนำคุณผู้ชมนิดนึง
ใช่ครับ
2 รุ่นนี้มีอะไรพิเศษบ้างค่ะ
โอเคครับสองรุ่นนี้นะครับเป็นรถจักรยานยนต์ในตระกูล Speed Twin นะครับทั้งสองคันเนี่ยได้รับการยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งของรถจักรยานยนต์ Modern Classic นะครับผมว่าเราไปดูคันแรกเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ครับคันแรกนะครับก็คือ New Speed Twin 900 นะครับ
ว้าว
ความว่า New เนี่ยมัน New หลายส่วนเนอะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนแรกนะครับคือสไตล์นะครับสไตล์เนี่ยเราปรับเปลี่ยน เยอะมากนะครับมีในส่วนของถังน้ำมันนะครับในส่วนของฝาครอบต่างๆนะครับท่อนะครับ
ค่ะ
ไล่มาข้างหน้านะครับก็จะมีไฟหน้านะครับบางคนนะครับบางคนหน้าสไตล์สปอร์ตนะครับรวมถึงการ์ดป้องกันโช้คหน้านะครับ ไฟหน้าเรือนไมล์แบบใหม่นะครับที่รองรับการติดตั้งทุกๆอย่างเลยนะครับทีนี้ยกระดับอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีและสเปคนะครับ
ค่ะ
ถ้าดูเลยก็จะมีในส่วนของโช้คนะครับโช้คหน้าหัวกลับของมาซอกี้นะครับผมโช้คหลังนะครับมี sub tank ด้วยนะครับจากเดิมที่ไม่ได้มีนะครับแล้วก็มีในส่วนของ riding position นะครับที่ subframe เนี่ยแคบลงความสูงเบาะเพิ่มขึ้น แต่พอ subframe แคบลงเนี่ยท่านั่งเนี่ยก็จะ ถึงพื้นเหมือนเดิม ดังนั้นแปลว่าความสูงที่เพิ่มขึ้นไม่ได้มีปัญหาอะไร
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของเทคโนโลยีนะครับก็จะมีในส่วนของ Optimize Cornering ABS กับ Traction Control มาให้ด้วยนะครับเสริมสมรรถนะการเข้าโค้งกันไปเลย
เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นด้วย
นะครับ ใช่ครับแล้วก็ราคานะครับอยู่ที่ 399,000 บาทครับ
แล้วก็ผ่อนชำระเริ่มต้นเบามากค่ะพี่ตาม 6,249 บาทเท่านั้นเองคันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญครับในงานนี้รถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ทุกรุ่นนะครับมีโปรโมชั่นด้วย
นี่ จริงปะเนี่ยคือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นรุ่นที่เปิดตัวใหม่เราจะไม่ได้มีโปรโมชั่นแต่วันนี้คือเป็นโปรเดียวกันกับรุ่นอื่นๆภายในบูธเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับอย่างคันนี้ครับ Speed Twin 900 นะครับ รับไปเลยฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ
ว้าวอันนี้คือโปรในงานนะคะ
ใช่ ใช่ครับโปรในงานเท่านั้นนะครับคันแรกครับ
อ่ะอันนี้คันแรก ไปต่อกันเลยดีไหมคะ
ไปต่อกันเลยครับผมกับคันนี้นะครับนี่คือ
นี่
All New Speed Twin 1200 RS นะครับต้องบอกว่าคันนี้คือการยกระดับ
ค่ะ
รถจักรยานยนต์ Modern Classic ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับคันนี้มีความผสมผสานนะครับระหว่างในส่วนของ
ว้าว
Modern Classic นะครับกับความเป็น
ค่ะ
Naked Performance
โอ้โห
นะครับก็คือความแรงแต่ยังชอบความคลาสสิกอยู่
ค่ะ นี่ไง รูปทรงคลาสสิก แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ย พร้อมการขับขี่ที่แบบแรงดุดันขับขี่สนุกเร้าใจมาก
ใช่ครับ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับ 2 สูบนะครับ
ค่ะ
แรงม้าเพิ่มขึ้นครับ จากเดิม 100 แรงม้าเป็น
ค่ะ
105 นะครับ และที่สำคัญต้องมาดูฝั่งนี้เลยครับ
ขออนุญาตแพนกล้องมาฝั่งด้านนี้เลยค่ะ
ฝั่งนี้ได้เลยนะครับ
ความพิเศษนั่นก็คือ
นี่คือรถจักรยานยนต์ Modern Classic รุ่นแรกจาก Triumph นะครับ ที่ติดตั้งในส่วนของ Triumph Shift Assist นะครับ หรืออุปกรณ์เปลี่ยนเกียร์แบบไม่ใช้คลัตช์นะครับ เป็นครั้งแรกใน Modern Classic ของ Triumph เลย แปลว่านี่คือความซิ่งที่เป็นความคลาสสิกแบบไฟกลม
โอ้โห
นะครับ
ทำให้เราสามารถขับขี่ง่าย
ใช่ครับนอกจากนั้น
ที่มาของคำว่าขับขี่สนุกเร้าใจ ว้าว
ใช่ครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับคุณอ้อครับ คันนี้ครับถูกปรับ riding position มาด้วย
นี่เลย
นะครับแฮนด์นะครับ handlebar ต่ำลงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พักเท้ายกสูงขึ้นนะครับท่านั่งก็จะมีความเป็นก้มๆ มีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ knee grip ก็จะเข้ากับถังนะครับ ถังเป็นสไตล์ใหม่ด้วยนะครับไฟหน้าใหม่นะครับ
ค่ะ
โช้คนะครับ เป็นของข้างหน้าเป็นของ Marzocchi นะครับ ข้างหลังเป็น Öhlins นะครับ ปรับได้เต็มระบบนะครับรวมถึงเบรกหน้านะครับเป็น
โอ้โห
Brembo Stylema นะครับ แล้วข้างหลังนะครับเป็น
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้
เป็นปั๊มใช่ครับ ข้างหลังก็เป็นปั๊มเบรกนะครับแบบจัดเต็มเลยนะครับ
ค่ะ นี่เลย
ใช่ครับ
โอ้โห หล่อเท่ขนาดนี้ค่ะ รุ่นนี้ราคากำลังดีเลยอยู่ที่ 659,000 บาท แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นสบาย ๆ ค่ะ เพียงแค่เดือนละ 1,320 บาทเท่านั้น
ใช่
สุดยอดมาก ๆ นอกเหนือจากรุ่นนี้ค่ะเรายังมีอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจไม่แพ้กันใช่ไหมคะคุณตั้มคะ
จริงๆ คันนั้นนะครับ ก็คือคันเดียวกับคันนี้แหละ
ค่ะ
แต่เราใส่ของแต่ง
อุ้ย
ที่เป็นโปรโมชั่นในงานนี้มาให้ด้วย
สุดยอดมากขออนุญาตพาพี่ ๆ ทุกท่านไปชมกันนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ สวยมากซึ่งคันนี้เขามีการแต่งแต่ว่ายังไม่เต็มคันกับของแต่งที่เราแถมมาให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม อย่างคันนี้นะครับ โปรโมชั่นของมันก็คือฟรีชุดแต่ง Cafe Racer Kit นะครับ นี่คือ Speed Twin ที่สามารถแปลงร่างเป็น Thruxton ได้นะครับ
โอ้โห
ก็จะมีในส่วนของเบาะนะครับที่เป็นทรงกระสุนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของครอบตูดมดนะครับ
อืม
แล้วก็มีแฮนด์จับโช้คนะครับที่สามารถแปลงไปได้เลย เป็นกลายเป็นก้ม Cafe Racer ไปเลย
คือที่เห็นอยู่เนี้ยไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้ว
ไม่ต้องจ่ายเพิ่มครับ
ว้าว เป็นโปรโมชั่นเฉพาะภายในงาน
เฉพาะภายในงานนี้เท่านั้นนะครับ
แล้วอย่างที่พี่ตั้มบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าเขามีการปรับเรื่องของความสูงขึ้นมาอะไรยังไง เวลานั่งแล้วเนี่ยมันจะสบายขึ้นไหมคะ เวลาเราขับไกลๆลดอาการเมื่อยล้าไหม
ต้องบอกว่านอกจากจะมีความซิ่งแล้วนะครับถ้าอยากได้ความสบายนะครับคันนี้สามารถติดตั้งในส่วนของ
อืม ค่ะ
Cruise Control ได้ด้วยนะครับล็อกความเร็วไปเลย ขี่ไกลๆ สบายๆนะครับ
อ่าฮะเท่ดุดันหรือว่าจะขี่หล่อๆก็ได้
ถูกต้องครับ
นี่นะคะ ขี่สนุกได้เลยนะคะแล้วก็หล่อด้วยนั่นเองอ่ะย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะกับ
ใช่ครับ
All New Speed Twin 1200 RS คันนี้นะคะ 659,000 บาทค่ะ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 10,000 กับอีก 320 บาทเท่านั้นเอง
ใช่ครับผมและของแต่งบอกเลยนะครับว่าคนที่มีแฟนนะ
นี่ ค่ะ
ก็สามารถเปลี่ยนเบาะเป็นเบาะธรรมดาให้แฟนซ้อนได้พอวันไหนแฟนไม่อยู่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเบาะตูดมดขี่คนเดียวก็ได้เช่นกัน
ค่ะ เผื่อวันไหนอยากไปคนเดียว อยากจะมีเบาะเท่ๆเป็นตูดมดแบบนี้ก็เปลี่ยนเบาะได้
อยากซิ่ง ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นโปรเฉพาะภายในงานนั่นเองนะคะ เอาล่ะพี่ตั้มคะแต่ว่าโปรของเราเนี่ยไม่ได้มีเพียงแต่เท่านี้
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นใหม่หรือว่าเวลามาเปิดตัวในงาน Motor Expo อย่างเงี้ยถ้ารุ่นใหม่เปิดตัวใหม่จะไม่มีโปรโมชั่นแต่วันนี้มีโปรให้และเพิ่มไปให้กับเสื้อสวยๆอีกหนึ่งตัว
ถูกต้องแล้วก็ ใช่เลยค่ะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะลูกค้าท่านไหนที่จองรถจักรยานยนต์ Triumph ภายในงาน Motor Expo 2024 รับไปเลยค่ะกับโปรโมชั่น 3 Year Warranty Free ให้สำหรับคุณเจ้าของ Triumph ได้อุ่นใจไร้กังวล รวมไปถึงค่ะยังมีข้อเสนอทางการเงินสูงสุดถึง 250,000 บาท และความพิเศษเฉพาะในงานนี้เรามีนี่เลย
เสื้อสวยๆนะคะ ต้องบอกว่าเป็นลิขสิทธิ์แท้จาก Triumph นะและจะบอกว่าทุกคันนะคะ ภายในบูธของเราไม่ว่าคุณจะจองรุ่นไหนก็แล้วแต่ได้เพิ่มไปเลยทันทีอีกหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ
ใส่แล้วหล่อเท่มากๆเลยค่ะซึ่งสำหรับท่านไหนนะคะที่วันนี้ค่ะกำลังเล็งๆอยู่ว่าแหมอยากจะได้รถที่ขับขี่แล้วหล่อเท่แวะมาที่
ใคร
Triumph รับรองว่าไม่ผิดหวังซึ่งงานของเราค่ะจัดกันไปยาวๆจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมมาเจอกับพวกเราสี่สาว Triumph Lady รวมไปถึงคุณตั้มได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ โปรดีๆรออยู่นะคะ ถ้าอยากทราบว่าคลิปถัดไปเนี่ยเราจะเอาอะไรมาให้คุณชมอีกติดตามกันไว้นะคะ เอาเป็นว่าช่วงนี้เราทั้ง 5 คนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ แล้วมาเจอกันในงาน Motor Expo ที่บูธของ Triumph นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ